สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราต่างทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการมีวินัยทางการเงินที่ดีนะครับจะช่วยลดปัญหาหนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับถ้าเราได้รู้ได้เข้าใจและสามารถทำได้อย่างถูกต้องต่อเนื่องตั้งแต่เด็กครับและในวันนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับที่มีหน่วยงานของภาคเอกชนนั่นก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนร่วมกับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐและกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศครับในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบของการ์ตูนแอนิเมชันสำหรับเด็กครับเพื่อให้สื่อการเรียนรู้นี้นะครับได้มีความสนุกและเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านณัฐพลทีปสุวรรณที่ต้องการนำเรื่องของการสร้างวินัยทางการเงินเข้าสู่นักเรียนของเราตั้งแต่ชั้นประถมวัยครับเพราะวินัยทางการเงินนี้นะครับจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญขอเชิญท่านผู้ชมนะครับได้รับทราบนโยบายของท่านรัฐมนตรีซึ่งผ่านมอบท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเจตโสภิตพงศธรขอเชิญรับชมครับ
สวัสดีครับทุกๆท่าน ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านณัฐพลทีพสุวรรณที่ต้องการจะให้นำเรื่องการสร้างวินัยทางการเงินเข้าสู่นักเรียนของเราตั้งแต่ชั้นประถมวัยนะครับ วินัยทางการเงินจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่จะทำให้เด็กของเราเติบโตขึ้นมาเป็นประชาชนที่มีคุณภาพ มีความสำเร็จในชีวิต ช่วยกันสร้างความมั่นคง มั่งคั่งให้กับประเทศทั้งทางด้านสังคมและเศรษฐกิจนะครับ วันนี้ผมขอฝากโครงการกรุงศรีรอบรู้เรื่องเงิน เรื่องเงินเรียนง่าย ซึ่งเป็นโครงการที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ได้กรุณาทำหนังแอนิเมชันขึ้นมา สี่ เรื่อง ประกอบเป็น สี่ ตอนนะครับ หนึ่ง คิดก่อนซื้อ สอง ขยันหมั่นออม สาม บันทึกรายรับรายจ่าย สี่ เปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ ผมขอฝากท่านผู้บริหารคุณครู อาจารย์ทุกท่านนะครับ ช่วยนำเรื่องทั้งสี่นี้ไปเผยแพร่ให้กับนักเรียนที่โรงเรียน หรือนำเนื้อหานั้นมาอยู่ในการเรียนการสอนของท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตามที่สพฐได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมดำเนินการกับธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนไปสู่การปฏิบัติระดับสถานศึกษาวันนี้นะครับจึงได้เรียนเชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่สำคัญทั้งสองท่านมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับท่านแรกครับท่านสนิทแย้มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
สวัสดีครับ
และคุณนายนายังเกิดผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคมธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามไปยังท่านรองสนิทแย้มเกษรนะครับเรื่องความเป็นมาของความร่วมมือในครั้งนี้คืออะไรครับท่าน
ก็อย่างที่เราเห็นใน วี ที อาร์ ที่ท่านเลขานุการรัฐมนตรีได้แจ้งให้เราทราบนะครับว่า นโยบายเรื่องของการที่จะให้เด็กเรียนรู้เรื่องการเงินเนี่ยก็คง จะรอให้เด็กนั้นเติบโตมาก่อนแล้วค่อยให้ความรู้ก็จะช้าเกินไปนั้นการที่จะทำให้เกิด ผลสำเร็จได้เนี่ยก็คงเริ่มตั้งแต่ระดับปฐมวัยเด็กสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจนะฮะ ทาง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ท่านจึงได้ มีแนวทางที่จะให้ทำงานเรื่องนี้ โดย โชคดีที่เราได้รับ ความร่วมมือจากภาคเอกชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือ ทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนแล้วก็ทาง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ วันนี้เราก็ได้ดำเนินการมาถึง ลำดับที่น่าจะได้สร้างการรับรู้ให้เกิดไปในทั่วกันกับพวกเราทุกคนรวมไปถึงนักเรียนเพื่อให้ได้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้กันอย่างแท้จริง เราได้มีการทำงานในการเตรียมการและมีการผลิตเป็นสื่อนะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วก็ทำเป็นแอนิเมชันซึ่งทำให้เด็กวัย ปฐมวัยวัยประถมศึกษาเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้เข้าใจง่ายสนใจที่อยากดู ทีนี้ ถามว่าสพฐ ได้ทำอะไรกับเรื่องนี้แล้วบ้างเนี่ยก็คงเป็นที่ทราบแล้วว่าในส่วนของสพฐนั้นได้ แจ้งนโยบายของท่านรัฐมนตรีแล้วก็แนวนโยบายการปฏิบัติงานของสพฐเนี่ยไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อแจ้งให้กับทางโรงเรียนได้ทราบนะก็ท่านก็คงได้เห็นหนังสือที่เราแจ้งไปแล้ว ในการนำคลิปวิดีโอเข้าไปให้เด็กได้ดูเนี่ยผมคิดว่า คงไม่ใช่เป็นการที่จะไป เจาะจงเป็นการเรียนแล้วก็สอน แต่คิดว่าทั้งหมดนี้เนี่ยขอให้ท่านครูอาจารย์นะที่เกี่ยวข้องทำยังไงก็ตามให้เด็กได้เรียนรู้ หรือเข้าไปเรียนรู้ด้วยตนเองนะคงไม่ใช่ให้เด็กได้นั่งเรียนกันเหมือนกับที่เราสอนหนังสือ นั้นการเรียนรู้เหล่านี้เนี่ยถ้าเด็กแม้จะเรียนคนเดียวดูคนเดียวก็ดูได้นะเราทำเป็น เรื่องทั้งหมดเนี่ย สี่เรื่องด้วยกันนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดที่ชื่อว่าเรื่องเงินเรียนง่ายห่างไกลโควิด สิบเก้า นะจำนวนสี่เรื่อง ก็เริ่มตั้งแต่เนื้อหาก็จะไปที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก ส่วนที่มาที่ไปของการผลิตสื่อเนื้อหานั้นเนี่ยทางสพฐก็ได้ ดำเนินการร่วมกันมานะฮะไม่ว่าจะการร่างทำสคริปต์การตรวจสอบความถูกต้องรวมทั้ง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นๆเช่นกรมอนามัยหรือกระทรวงสาธารณสุขก็ตามเนี่ยเราได้ตรวจสอบแล้วก็เห็นว่าเหมาะสม ทางฝ่ายผลิตก็คือ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ได้ดำเนินการมาฉะนั้นตรงนี้วันนี้เรา ก็ดีใจที่ผู้ที่ทำหน้าที่ในการผลิตสื่อของนี้ออกมาเนี่ย ได้ส่งผู้แทนมาที่จะให้รายละเอียดนะครับนั้นก็ก็คงให้ทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาเป็นผู้ที่จะนำเรียนข้อมูลรายละเอียดของคลิปทั้งหมด
ครับก็ได้รับทราบนโยบายของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากท่านสนิทแย้มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จะดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปครับจะขอเรียนเชิญคุณนายนายังเกิด จะมาพูดถึงที่มาของการผลิตคลิปแอนิเมชันเรื่องเงินเรียนง่ายห่างไกลโควิด สิบเก้า ขอเรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นนะคะธนาคารกรุงศรีนะคะขอขอบคุณทางสพฐนะคะแล้วก็ทางกสศที่ให้ความไว้วางใจในการที่ให้ทางกรุงศรีผลิตคลิปแอนิเมชันให้ความรู้ด้านการเงินให้กับทางเยาวชน ภายใต้สังกัดของโรงเรียนสพฐทั่วประเทศนะคะขออนุญาตตอบคำถามของทางท่านพิธีกรนะคะจากสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดนะคะในปีที่ผ่านมาจึงทำให้กรุงศรีมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมเพื่อสังคม โดยมุ่งเน้นการดำเนินกิจกรรมตามวัตถุประสงค์หลักควบคู่ไปกับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะโดยปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมโดยใช้เป็นสื่อออนไลน์ในการให้ความรู้ทางการเงินแทนการลงพื้นที่ในการจัดกิจกรรมในโรงเรียนนะคะซึ่งสื่อออนไลน์ที่ใช้คือการ์ตูนแอนิเมชันภายใต้โครงการ กรุงศรีรอบรู้เรื่องเงินนะคะแล้วก็เรื่องเงินเรียนง่ายห่างไกลโควิด สิบเก้า ควบคู่ไปกับการสื่อสารถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดและการรักษาความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ภายในโรงเรียนนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการออมเงินนะคะและการใช้เงินอย่างชาญฉลาดรวมถึงการปลูกฝังวินัยทางการเงินและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินให้กับนักเรียนในระดับประถมศึกษาค่ะซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะก็คือนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลายนะคะป สี่ ถึงป หก นะคะในสังกัดโรงเรียนรัฐบาลทั่วประเทศนะคะ ซึ่งรายละเอียดของคลิปแอนิเมชันเรื่องเงินเรียนง่ายห่างไกลโควิด สิบเก้า โดยสรุปนะคะจะเป็นเรื่องของมีทั้งหมดสี่ตอนด้วยกันนะคะตอนที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของคิดก่อนซื้อนะคะจะสอนให้นักเรียนนะคะได้ทราบว่าสิ่งไหนจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะคะโดยมีวัตถุประสงค์หลักสอนให้นักเรียนรู้จักคิดว่าสิ่งที่จะซื้อเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่ต้องแยกแยะอะค่ะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือเปล่าให้เขาได้คิดก่อนนะคะว่าสิ่งนี้ที่จะซื้อจำเป็นหรือไม่จำเป็นให้แง่คิดนักเรียนว่าก่อนที่จะซื้อนะคะให้รู้จักว่า สิ่งนี้จำเป็นหรือไม่จำเป็นถ้าสิ่งถ้ามีความจำเป็นจริงๆนะคะแล้วก็ก็สามารถซื้อได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นมันก็คือเป็นของที่ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการทำให้เด็กได้รู้จักคิดก่อนซื้อนั่นเองค่ะนะคะส่วนอีกคลิปที่สองนะคะเป็นเรื่องของการขยันหมั่นออมนะคะเป็นการเสริมสร้างวินัยให้เด็กนะคะได้รู้จักการออมให้นักเรียนได้ตั้งเป้าหมายในสิ่งที่ว่า หากมีความจำเป็นต้องใช้เงินในยามฉุกเฉินหรือว่าเป้าหมายในใน สิ่งของหรือว่าสิ่งที่ต้องการในอนาคตนะคะว่า ให้เขาฝึกในการออมเงินจากค่าขนมในแต่ละวันนะคะออมอย่างสม่ำเสมอทุกวันเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นๆได้นะคะโดยการให้มีการอดทนในการลดการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะหรือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์และก็ระมัดระวังในการใช้เงินนะคะฝึกการออมอย่างสม่ำเสมอจนเป็นวินัยเพื่อขยันหมั่นออมตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะคะก็สามารถเก็บเงินที่ออมไปซื้อของหรือว่าไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้นั่นเองค่ะซึ่งในส่วนนี้จะทำให้เด็กหรือนักเรียนรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปนะคะ อีกตอนหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของบันทึกรายรับรายจ่าย ส่วนนี้นะคะเป็นการปลูกฝังนักเรียนให้รู้จักการออมเงินนะคะด้วยการทำบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองค่ะและสามารถวางแผนการใช้เงินของตนเองได้อย่างชาญฉลาดเพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ว่ารายจ่ายใดจำเป็นหรือไม่จำเป็นเพื่อสามารถลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงนะคะโดยเรียนรู้การออมผ่านการบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกคิดก่อนซื้อด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนตอนสุดท้ายตอนที่สี่นะคะเป็นตอนเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ รู้จักนำสิ่งของที่ใช้แล้วเช่นเสื้อผ้าเก่าๆขวดน้ำนะคะหรือกระดาษลังกระดาษมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของใหม่นะคะเพื่อใช้ซ้ำช่วยในการลดค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยนะคะโดยวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะคะอยากสอนให้นักเรียนได้รู้จักนำสิ่งของที่เหลือใช้หรือเป็นของเก่าของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะนำกลับมาใช้ใหม่โดยประดิษฐ์เป็นสิ่งของชิ้นใหม่เพื่อความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะและให้เกิดความภาคภูมิใจในผลงานและรู้คุณค่าจากสิ่งของที่เหลือใช้บางอย่างและนำกลับมาทำใหม่ให้เกิดประโยชน์หรือเปลี่ยนเป็นเงินได้หากของชิ้นนั้นเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะนะคะซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะเราจึงได้มีการ ทำคลิปตอนพิเศษขึ้นมานั่นคือมาตรการการรักษาความปลอดภัยจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในโรงเรียนให้แก่นักเรียนด้วยนะคะซึ่งคลิปนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงการป้องกันตนให้ห่างจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่น อยู่โรงเรียนให้รักษาระยะห่างนะคะกับเพื่อนๆอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรงดใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้อื่นนะคะเช่นกระบอกน้ำแก้วน้ำช้อนส้อมนะคะแล้วก็รู้จักสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าอย่างถูกวิธีนะคะเมื่ออยู่อยู่ร่วมกับเพื่อนๆในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ล้างมือก่อนหรือรับประทานอาหารหรือหลังเข้าห้องน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของการดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะคะหรือว่าถ้าหากว่ารู้สึกเป็นไข้ตัวร้อนต้องรีบแจ้งผู้ปกครองนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องมาโรงเรียนนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ อของเราจะมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางของสพฐทั้งออนไลน์และออฟไลน์ทั้งหมดค่ะ
ครับและโรงเรียนหรือคุณครูที่สนใจอะครับที่สามารถดาวน์โหลดสื่อการเรียนการสอนนี้ได้อย่างไรครับ
ค่ะ ก็มีผ่านทางสามารถดาวน์โหลดนะคะ ผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ของสพฐนะคะ แล้วก็เว็บของสำนักพัฒนากิจกรรมของนักเรียนได้ค่ะนะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ เราก็มีเรื่องของการประเมินและวัดผลด้วยนะคะ โดยที่จะมี ให้เป็นแบบสอบถามนะคะ เป็นสแกน คิว อาร์ Google Form นะคะ ให้คุณครู เป็นผู้ตอบแล้วก็นักเรียนตอบได้ภายถ้าคุณครูนะคะ ห้าร้อย ท่านแรกนะคะ ตอบกลับมาเนี่ยค่ะ จะได้รับกระบอกน้ำนะคะ พร้อมถุงผ้ารักโลกของธนาคารกรุงศรีด้วยนะคะ ส่วนนักเรียน แปดร้อย ท่านแรกที่ตอบแบบสอบถามเข้ามานะคะ จะได้รับหน้ากากผ้าของกรุงศรีพร้อมเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อที่จะไปใช้ในโรงเรียนได้ค่ะ
ครับเราก็ได้ทราบถึงที่มาและวัตถุประสงค์ของการผลิตคลิปแอนิเมชันของการ์ตูนของธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตถามไปยังท่านสนิทแย้มเกษรครับ ท่านมีอะไรที่ต้องการเน้นย้ำให้สำหรับการเรื่องการสร้างวินัยทางการเงินของการออมเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ครับก็คงทราบในเนื้อหาที่ทาง ธนาคารกรุงศรีได้นำเรียนพวกเราแล้วว่า วัตถุประสงค์ก็คือให้เด็กได้รับรู้เรื่องการวินัยทางการเงินการออมเนี่ย ถ้าถามว่าจะเน้นย้ำอะไรก็คงขอความกรุณาทางเขตพื้นที่นะครับได้แจ้งไปยังโรงเรียนกำชับไปว่าวันนี้เรามีสื่อตรงนี้อยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องผลิตเองนะมีการผลิตร่วมกันระหว่างสวทแล้วก็ธนาคารกรุงศรีแล้วเนี่ยก็เพียงแต่ขอให้ท่านได้สื่อสารให้ถึงกับโรงเรียนถึงผู้บริหารถึงครูให้นำ คลิปวิดีโอนี้ไปใช้กับนักเรียน คงไม่ได้บอกให้ท่านไปจัดกระบวนการเรียนการสอนนะครับเพียงแต่ท่านจะทำวิธีการใดก็ตามให้เป็นการเรียนรู้ที่เด็กจะเรียนตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ เรียนในช่องทางไหนก็ได้ที่เขาสามารถดำเนินการได้ คงไม่แนะนำให้ท่าน จับนักเรียนมานั่งแล้วสอนกันอาจจะทำให้เด็กไม่ได้ได้สนใจนักนั้นเด็กถ้าเขาดูแล้วเนี่ยเขา มีความเข้าใจแล้วก็สามารถจะสื่อสารในรูปแบบของแอนิเมชันเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสนใจมากขึ้นและนำไปสู่การปฏิบัติแล้วท้ายสุดเราก็หวังว่าเด็กของเราจะรู้เรื่องของการใช้จ่ายการออมแล้วก็อนาคตของตัวเองจะวางแผนได้อย่างไรจึงจะเหมาะสมครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับขอให้เราช่วยกันทำงานเพื่อให้เด็กเราได้เป็นเด็กที่มีวินัยในเรื่องของการเงินการออมครับ
คุณผู้ชมครับ การปลูกฝังเยาวชนให้เข้าถึงความรู้พื้นฐานและสร้างวินัยทางการเงินที่ดีนะครับนับว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน และลดปัญหาทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตครับ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับสำหรับวันนี้ผมนายเทรัตน์รัตนถา พร้อมด้วยท่านสนิทแย้มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคุณนายนายังเกิด ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคม ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ต้องลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ